สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีบันทึกหน้าจอมือถือที่หลายคนอาจยังไม่รู้ฟรีไม่มีลายน้ำนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับขอบอกว่านะฮะมือถือที่ผมใช้อยู่นี้นะครับเป็นยี่ห้อ Samsung เวอร์ชัน9 นั่นเองในส่วนของคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นหรือว่ามือถือรุ่นอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้เหมือนกันหรือเปล่ากับ Samsung นั่นเองนะครับถ้าได้ไม่ได้อย่างไรแล้วให้คุณผู้ชมนะครับรบกวนส่งคอมเมนต์นะครับมาแชร์ความรู้นะครับแชร์ประสบการณ์กันนะครับคุณผู้ชมว่าใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้นั่นเองอันดับแรกนะครับคุณผู้ชมจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปจำนวน2แอปด้วยกันนะครับเรามาเริ่มที่แอปแรกก็คือ Record Screen นะครับ ในส่วนนี้ผมจะวางลิงก์นะทั้ง2แอปนี้ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนั่นเองนะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้าไปและเจอในส่วนของแอปแล้วก็แตะไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับนะฮะอันดับแรก Record Screen นะเราแตะที่แอปนี้ก่อนปุ๊บ หลังจากนั้นเปิดด้วยโคม ปุ๊บ พอเด้งมาหน้านี้ให้แตะไปที่แถบสีฟ้านะครับผม Record Screen นะแตะไปเลยปุ๊บ แล้วก็แตะดาวน์โหลด ปุ๊บ แตะคำว่าตกลงด้านล่าง ปุ๊บ นะครับตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับโอเคในส่วนนี้มันจะทำการดาวน์โหลดแบบเร็วมากเลยเห็นไหมนะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็ปัดขึ้นไป แล้วมาเปิดใช้งานนะครับนี่คำว่าเปิดด้านล่างสีฟ้าปุ๊บ โอเคหลังจากนั้นติดตั้งครับด้านล่างเลยคุณผู้ชม นี่ฮะ โอเคติดตั้ง ปุ๊บ แล้วรอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แตะคำว่าเสร็จสิ้นครับ ปุ๊บ แล้วก็แตะปุ่มโฮมออกไปเลยเพื่อทำการดาวน์โหลดแอปที่2นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือแอปที่2นะครับ SEC Record Screen นะครับเหมือนเดิมครับผมจะวางไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายเช่นกันเราก็แตะเข้าไปที่ ลิงก์ดาวน์โหลดเลย เปิดด้วยโคม นะครับเมื่อมาถึงหน้านี้เราก็แตะไปที่แถบสีฟ้าเพื่อทำการดาวน์โหลดเลยนะครับ ปึ๊บ แตะดาวน์โหลด ตอบตกลง นะครับตรงนี้เราก็ลูดลงมานะครับมันก็เสร็จพอดีนะครับคุณผู้ชม ปัดขึ้นไปเลยครับ แล้วมาแตะที่เดิมครับเนี่ยคำว่าเปิด ด้านล่างนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ทำการติดตั้งครับด้านล่าง ปึ๊บ ในส่วนนี้ก็รอสักครู่นะครับกำลังติดตั้งอยู่ โอเคนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แตะคำว่าเสร็จสิ้นครับด้านล่าง ปึ๊บ จากนั้นก็กดปุ่มโฮมออกไปเลย พอเรากดปุ่มโฮมออกมาแล้วในส่วนนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ ใช้นิ้วแตะด้านบนแล้วลูดลงมาครับปึ๊บ แล้วก็ลูดลงมาอีกครับปึ๊บนี่นะครับ หลังจากนั้นแตะในส่วนของ3จุดนะฮะตรงนี้ฮะ3จุดขวามือสุดเลย มันจะมีตัวอักษร นะฮะตัว N สีส้มเนี่ยฮะเป็นวงกลมสีส้มเล็กๆนะครับแตะเข้าไปเลยครับปึ๊บ ลำดับปุ่มปุ่มสีส้มเล็กๆนะครับผม แตะเลยลำดับปุ่มนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นโอเคนะครับปัดไปซ้ายนะครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมแตะไปที่บันทึกหน้าจอนะครับที่เป็นปุ่มสีส้มเล็กๆนี่ครับผม บันทึกหน้าจอแล้วก็เลื่อนลงมาแตะค้างไว้แล้วก็เลื่อนมาครับ แล้วก็หาตำแหน่งวางตรงไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมเอาวางตรงนี้ก็แล้วกันปึ๊บ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมแตะคำว่าเสร็จสิ้น ด้านขวามือด้านล่าง ปึ๊บ หลังจากนั้นก็นะครับกด ปุ่มโฮมออกไปเลยคุณผู้ชมขออภัยลิ้นรัวนะแทบทุกคลิปเลยนะครับผม หลังจากกดปุ่มโฮมให้มันกลับคืนไปแล้วในส่วนนี้ให้คุณผู้ชมปัดลงมาครับจากด้านบนปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับแล้วก็ปัดทางซ้าย แล้วก็มาแตะตรงนี้ครับบันทึกหน้าจอตรงนี้ฮะบันทึกหน้าจอแตะค้างไว้ครับ ปึ๊บ นี่แล้วมันจะเด้งมาลักษณะแบบนี้พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมแตะไปที่บันทึกเสียงครับ นี่ฮะบันทึกเสียง แตะไปปึ๊บ แล้วแตะไปที่เสียงของระบบและไมโครโฟน นี่ฮะนี่ฮะเสียง ของระบบและไมโครโฟน ปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่คุณภาพวิดีโอด้านล่างสุดเลย ปึ๊บ นะครับมันจะมีสูงปานกลางต่ำนะฮะเราก็เลือกสูงแล้วเนาะนะแตะที่สูงเลยปึ๊บ โอเคหลังจากนั้นนะครับกดปุ่มโฮมออกไปเลยครับ การตั้งค่าก็มีแค่นี้นะครับผมคราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ สำหรับการใช้งานก็ง่ายๆนะครับเราก็ ลูดลงมานะครับ ลูดลงมานะครับแล้วก็ไปที่ในส่วนของปุ่มบันทึกหน้าจอนะครับแล้วก็กดไปหนึ่งทีนะครับเพื่อใช้งานปึ๊บ แล้วก็กดยินยอมครับสำหรับการเปิดการใช้งานครั้งแรกมันมีคำว่ายินยอมนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยตอนเนี้ย นะมันกำลังทำการอัดหน้าจอแล้วนะครับเห็นไหมฮะ กำลังบันทึกหน้าจอ นะครับผม ในส่วนนี้นะ ลองเปิดคลิป YouTube ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวฮะเดี๋ยวตัวลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชม ออกไปออกไปออกไป นะฮะออกไปเลย นะครับโอเคยกตัวอย่างแค่นี้พอนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการนะครับปิดการบันทึกนะฮะหรือว่าหยุดการบันทึกนั่นเองนะครับก็ลูดลงมาจากแถบการแจ้งเตือนด้านบน แล้วก็แตะไปที่นี้ฮะเนี่ยฮะกำลังบันทึกหน้าจอเราแตะไปเลยทีนึงปึ๊บ นะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอันดับต่อไปก็ถ้าเกิดมันขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับนะครับผมเราก็ไปที่ในส่วนของแกลเลอรี่ได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปที่เราทำการบันทึกเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ครับเราเข้าไปที่แกลเลอรี่เลยปึ๊บ นี่ครับวิดีโอ screenshot นั่นเองแล้วก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ เพื่อเล่นเมื่อสักครู่เนี่ยครับผมเล่น ลองฟังดูนะครับ
เรียบร้อยตอนนี้ มันกำลังทำการอัดหน้าจอแล้วนะครับเห็นไหมฮะ กำลังบันทึกหน้าจอ นะครับผม ในส่วนนี้นะ ลองเปิดคลิป YouTube ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวตัวลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชม
ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็อัดหน้าจอได้แล้วไม่มีลายน้ำครับนะฮะ
ไปออกไปออกไป
ฟรีนะครับผมใช้งานฟรีไม่มีลายน้ำ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับคุณผู้ชม อันดับต่อไป นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะใช้งานในส่วนของแอปตัวนี้แล้วนะครับวิธีการ ถอนการติดตั้งก็ง่ายๆครับอันดับแรกให้คุณผู้ชมเข้าไปในส่วนของการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ นะแตะที่การตั้งค่านะครับรูปฟันเฟือง หลังจากนั้นนะครับเลื่อนหาคำว่าแอปหรือว่าการจัดการแอปครับนี่อยู่นี่แตะเข้าไป พอมาถึงหน้านี้เราก็เลื่อนหาแอปบันทึกหน้าจอครับ นี่ครับมันจะมี2แอปด้วยกันบันทึกหน้าจอ1บันทึกหน้าจอ2แตะไปที่บันทึกหน้าจอ1ก่อนแล้วกันนะครับนะแตะเข้าไป แล้วเลือกที่เก็บครับ ที่เก็บ ปึ๊บ หลังจากนั้นลบแคชก่อนปึ๊บ ต่อไปจัดการข้อมูลปึ๊บ ตอบตกลงนี่ฮะด้านล่างตกลงปึ๊บ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับโอเคแบ็กออกไปก่อนปึ๊บ นี่ครับแล้วมาทำการบังคับหยุดบังคับหยุดนะฮะบังคับหยุดการใช้งานปึ๊บ บังคับหยุดแตะเข้าไป แล้วก็ทำการลบการติดตั้งเลยครับปึ๊บ นะครับตอบตกลง ปึ๊บเรียบร้อยครับเราก็ทำการลบ แอปที่1เรียบร้อยแล้วนะครับยังเหลือแอปที่2ฮะบันทึกหน้าจอแล้วก็เหมือนเดิมครับแตะเข้าไป ทำเหมือนกันเลยฮะ ที่เก็บครับปึ๊บ ลบแคชปึ๊บ ปึ๊บ จัดการข้อมูลปึ๊บ ตกลงปึ๊บ เสร็จแล้วก็ back กลับครับ ปึ๊บ บังคับหยุดการใช้งานปึ๊บบังคับหยุดปึ๊บ ลบการติดตั้งปึ๊บ ตอบตกลงปึ๊บ ตอนนี้เราลบแอปไปเลยนะครับ อะไรนะบันทึกการหน้าจอนะครับบันทึกหน้าจอลบไปแล้ว2เนาะแต่มันยังมีนะครับยังมีอีกในส่วนนี้คุณผู้ชมแบ็กออกไปเลยนะครับนะแล้วก็ไปที่ในส่วนของ ไฟล์ส่วนตัวหรือว่าการจัดการไฟล์นั่นเองนะครับปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะฮะทางลัดหรือไม่ก็ไปที่ที่จะเก็บภายในนะครับนะเข้าสองทางได้เหมือนกันเลยนะครับผมไปที่จัดเก็บภายในโอเคเข้าทางนี้ละกัน ต่อไปไปที่ดาวน์โหลดปึ๊บ นี่ครับมันจะมี2แอปคุณผู้ชม นะฮะเนี่ยแอปที่เรา ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ2แอปด้วยกันเดี๋ยวซูมให้เห็นก่อนปึ๊บ นะครับบันทึกหน้าจอแอปที่1บันทึกหน้าจอแอปที่2นะครับ แตะแช่ที่บันทึกหน้าจอแอปที่1ครับ ปึ๊บ นี่ครับมันจะมีเครื่องหมายถูกวงกลมสีเหลืองอยู่ด้านหน้าแล้วมาแตะตรงที่แอปที่2ครับปึ๊บ นี่จะมีเหมือนกันฮะสีเหลืองกลมกลมเล็กๆครับผม หลังจากนั้น แตะนี่ฮะ ลบ ปรับ แล้วก็แตะลบอีกครั้งปึ๊บ หายไปแล้วคุณผู้ชมนี่ครับและนี่ก็คือวิธีบันทึกหน้าจอมือถือที่หลายคนอาจยังไม่ทราบ ฟรีไม่มีลายน้ำนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ